ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนชื่นชอบการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับสำหรับช่อง KHOMSAK โฟโต้นะครับก็ไม่มีงานถ่ายภาพนะครับวันนี้จะพามาดูปลาคาร์ฟในบ่อของผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็นการเปลี่ยนผ้าใบนะครับสำหรับบ่อผ้าใบของผมก็รั่วอีกเช่นเคยนะครับ เปลี่ยนมาหกเดือนครั้งมา สองสาม รอบแล้วครับ วันนี้นะครับก็ได้สั่งผ้าใบอย่างหนามาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำการเปลี่ยนกันนะครับนี่นะครับสำหรับบ่อผ้าใบเมื่อเช้าก็ได้มีการย้ายให้เด็กๆนะครับมาไว้ในกระบะปูนนี่นะครับ แต่ก่อนนะครับตอนเอามาใหม่ๆเด็กๆนี่แบบกระบะปูนนี่โล่งไปเลยครับอันนี้ผ่านมาประมาณ บางตัวก็เลี้ยงมาหนึ่งปีบางตัวก็ครึ่งปีนะครับเต็มกะละมังไปหมดแล้วครับเต็มกระบะปูนนี้แล้วนะครับ นี่ครับความเลอะเทอะนะครับนี่ครับกำลัง ดูดน้ำทิ้งอยู่นะครับบ่อนะครับ เดี๋ยวจะขุดเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับในบ่อนี้นะครับ ที่เห็นนะครับมันจะเป็นความสูงในสองระดับนะครับเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้ระดับเนี้ยสูงมาประมาณสี่สิบห้าเซนนะครับ ตรงนี้นะครับสี่สิบห้าเซนส่วนอันเนี้ยสูงมาจนถึงเนี้ยครับ ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนครับ ก็วันเนี้ยว่าจะขุดเพิ่มไปให้มันลึกหนึ่งเมตรไปเลยนะครับ ถ้าบ่อนี้ลึกหนึ่งเมตรนะครับก็ ในบ่อนี้ความจุน้ำก็จะประมาณสองตันครับสองตันถ้วนๆเลยนะครับที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ เนี่ยนะครับผ้าใบที่ผมใช้นะครับ ด้วยความที่แบบว่าเอ้ย มันก็ผ้าใบเหมือนกันเนาะ ความหนานี่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร นะครับ นี่นะครับใช้มาสองเดือน ไม่ไม่ใช่ครับขอโทษทีอ่าใช้มาหกเดือนก็เปลี่ยนหกเดือนก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาสองรอบแล้วครับ หกเดือนเปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็เลยอ่าสั่งนะครับผ้าใบมาใหม่นะครับของพี่สุรัตน์นะครับเป็นความหนานะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ใช้ผ้าใบอันเนี้ย จะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับจะรั่วอีกหรือเปล่า ถ้ารั่วอีกต่อไปนะครับผมว่าก็ คงจะ ฉาบปูนแล้วล่ะครับเทปูนเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องผ้าใบอีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรื้อบ่อแล้วเตรียมลงมือขุดกันก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็รื้อบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเรียงอิฐใหม่อยู่เนาะ นะครับ สำหรับนี่นะครับผม ก็จะมีนี่นะครับ เหล็กแป๊บนะครับ อันนี้คือเหล็กแป๊บนะครับถามว่าเอามาทำอะไรเอามานี่นะครับเอามาเสียบรูอิฐประสานเนี่ยครับกันเวลาน้ำมันดันออกอิฐมันจะได้ไม่แยกนะครับแต่ของผมนะครับนี่นะครับจะใส่เนี่ยอันนี้ครับ มันก็หาเหล็ก เท่าที่หาได้นะครับ แล้วก็ตอกลงไปในดินด้วยนะครับ แบบนี้เลยใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็เอาค้อนตอกลงไปนะครับ ตอกลงไปสักคืบหนึ่งหรือคืบครึ่งนะครับ หรือสามสิบเซนก็ได้นะครับ ยิ่งบ่อแบบสูงมากอิฐประสานยิ่งสูงมากยิ่งตอกลึกหน่อย แล้วก็ให้เหลืออันเนี้ยเอาไว้ทำเสาค้ำนะครับเนี่ยนะครับ เวลาน้ำมันดันออกมา เราก็จะมีเสาอันนี้ค้ำนะครับ อันนี้เฉพาะกรณีสำหรับคนที่เป็นบ่อดินนะครับ เป็นพื้นดินนะครับ แต่สำหรับกรณีที่เป็นพื้นปูนก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องทำยังไงครับ ก็คงต้องทำเสาค้ำโดยการใช้อิฐประสานนะครับ เรียงไปเรียงมาเนี่ยครับที่ทำให้มันเป็นเสานะครับ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปขุดต่อก่อนนะครับ ตอนนี้ แดดเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวจะร้อนซะก่อน อีกอย่างหนึ่งนะครับ เห็นนะครับว่าบ่อของผมเนี่ย อาจะเป็นการขุดดินลงไปนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปหาตลับเมตรมาวัดก่อนว่าขุดไปประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะขุดดินลงไปเลยนะครับ เพราะว่าดินอันนี้มันเป็นดินแบบดินลูกรังนะครับ ดินแดงนะครับ มันจะเหนียวมันจะแข็งมากนะครับ ก็ไม่ต้องอ่าขุดลงไปแล้วก็ก่ออิฐขึ้นมาจากข้างข้างล่างนะครับ หรือว่าใครสะดวกก็ ก็ได้นะครับ แต่ผมนี่ตอนนี้เหนื่อยมากนะครับ บ่อขนาดนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ อ่ากว้าง กว้างหนึ่งเมตรนะครับ ยาวนะครับสองเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับ ส่วนความลึกนี่ยังไม่รู้ว่า จะเอาเท่าไหร่ ถ้าเหนื่อยจริงๆก็คือเนี่ยแหละครับแปดสิบเซน แต่ถ้าไม่เหนื่อยขุดต่อก็สัก อ่ะหนึ่งเมตรนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูความเลอะเทอะกันหน่อย ตอนนี้ไม่มีคนอยู่บ้านอยู่คนเดียว นะครับ ดูว่า กลับมาแล้วมีแม่กลับมา ที่บ้านพอบอกลับมาเนี่ย จะโดนบ่นหูชาไหมนะครับ นี่เด็กๆ นี่นะครับ ความลึกได้แล้วนะครับหนึ่งเมตร แต่ ยังเอาดินออกไม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็เอาแผ่นไวนิลนี่นะครับ มาปูไว้นะครับ มาปูรองไว้ไม่งั้น ดินที่เราขุดออกมาเนี่ย มันก็จะเลอะหญ้าแดงๆนะครับ ให้มันเลอะน้อยที่สุด เราจะได้ไม่ต้องความทำความสะอาดหญ้านะครับ ไม่งั้นแล้วหญ้าเราก็จะเลอะ นะครับทำความสะอาดยากอาจจะตายได้นะครับ อันนี้เราก็ปูแค่ชั่วคราวก็กะว่าเดี๋ยวจะทำให้มันเสร็จภายในวันนี้แหละครับ นะขุดให้เสร็จมันภายในวันนี้แหละนะครับให้หญ้ามันจะได้เจอแดดนะครับ ส่วนเรื่องรางระบบนี่น่าจะต้องทำใหม่ครับ เดินท่อใหม่นะครับ ความลึกตอนนี้ได้แล้วครับหนึ่งเมตรนะครับ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครอยาก จะขุดก็ลองดูครับ ตอนนี้ครับ มือเริ่มระบมแล้ว ขนาดขุดเพิ่มแค่ยี่สิบห้าเซนเองนะครับ จากของเดิมที่ขุดไว้แล้วนะ ยังขนาดนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แดดร้อนแล้วด้วยตอนนี้ แต่ก็ยังเดียวฝนตกแล้วฝนตกนี่น้ำเต็มบ่ออีกครับ ต้องมาวิทน้ำอีก นะครับ โอเคครับ ขอตัวไปขุดต่อแล้วครับ เอาละครับเพื่อนๆ จะรอดไหมครับ ดูเองเหรอครับ เมื่อสักครู่นี่โอ้โห แดดเปรี้ยงเลย เหลือปรับระดับนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้ละความลึกที่หนึ่งเมตรนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ งานจะเข้าแล้ว เตรียมวิทย์บ่อแน่ๆเลย นะครับ ทั้งฟ้าทั้งเมฆนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องรีบดำเนินการก่อนละ จะได้วิทย์น้ำง่ายๆ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ กระหน่ำมาแล้ว มาครับเพื่อนๆ ฝนหยุดตกละตอนนี้นะครับ น้ำเต็มเลย ไม่รู้ว่าในบ่อจะมีน้ำไหมเนี่ย โอ้ยแฉะเลยครับ ดีนะที่น้ำยังไม่ซึม ถ้าตกหนักน้ำน่าจะซึมแน่นอนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวดำเนินการต่อให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็ จะมาอัปเดตให้เป็นช่วงๆนะครับ ว่าตอนไหนถึงอะไรแล้วบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ ขุดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเอาทรายนะครับ เอามารองพื้นด้านล่างก่อน นะครับ นี่นะครับ ทรายจะรองพื้นหนาหรือไม่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยลองเพื่อที่จะปรับสภาพพื้นให้มันเสมอกันก่อนนะครับ แล้วผมเนี่ยจะเอาตัวแผ่นไวนิลนะครับ เพราะตอนนี้ผมไม่มีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนาะ ไม่ได้ซื้อมานะครับ เนี่ยครับ แผ่นไวนิลแบบนี้ครับ นี่นะครับ มันก็จะหนาเนาะ เดี๋ยวไปตัดซอยเอาแบบ ปูพื้นนะครับ แล้วก็เอามา ปะด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างผมก็จะปะแบบเนี้ย อ่า มุมนี้เลยนะครับ ไล่ลงไปข้างล่างเลยนะครับ ตัดให้เป็นชิ้นเลย เป็นชิ้นๆเลยครับ แล้วก็ทั้งหมดก็ประมาณห้าชิ้นนะครับ นี่ครับ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้นนะครับ แล้วข้างล่างอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าฟิวเจอร์บอร์ดที่มีนะครับ เอ้ยไม่ใช่ฟิวเจอร์บอร์ดครับ ขอโทษที อ่า ว่าแผ่นไวนิลอ่ะ มันมีพอที่จะทำเป็นสองชั้นหรือเปล่านะครับ ถามว่าทำไมต้องทำสองชั้นนะครับ สองชั้นเพราะว่า อ่า ก็ มันหนาอยู่แล้วก็จริงแล้วก็เราก็ถ้ามันมีพอก็กันไว้ด้วยก็ดีนะครับ เอาแบบปะไปเลยมันก็จะได้หนาๆนะครับ พวกมีหินมีอะไรหรือว่าตามรูพวกเนี้ยเนี่ยครับ ตามรูพวกเนี้ยที่มันเหลื่อมๆกันอยู่เนี่ยครับ มันก็จะได้แบบ นั่นหน่อยนะครับ อ่าไม่ไม่น้ำมันแบบดันแล้วอ่าผ้าใบของเราจะได้ไม่เข้าไปอยู่ในรูนะครับอันอันนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้อ่า ผ้าใบรั่วได้เหมือนกันเวลาปลามันดูดอ่ะคือปลาคาร์ฟเวลาเราเลี้ยงอ่ะมันชอบดูดครับ พวกผนังบ่ออะไรแบบนี้ที่เป็นติดผ้าใบมันดูดหมดครับแต่ถ้าถ้าสมมติว่ามันดูดแล้วไปเจอแบบเหลี่ยมหินคมๆอะไรแบบนี้มาดูดไปสักพักนึงมันอาจจะบาดทำให้ผ้าใบเรารั่วก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนะครับ อ่า รองพื้นให้เสร็จก่อนนะครับเราจะเดี๋ยวจะไปตัดแผ่นไวนิลนะครับ มาปูทับอีกทีนึงถ้าไวนิลเสร็จยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับก่อนลงผ้าใบนะครับตอนนี้ผมก็ได้เอา อ่าป้ายไวนิลนะครับหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับเอามานี่นะครับปะด้านข้างเนาะเพราะว่าของผมเนี่ยมันขุดลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผม อ่าอัปเดตกันหน่อยครับผม ตอนนี้ผมก็ ปูไวนิลนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ จากที่เห็นนะครับด้านข้างมันจะเป็นอิฐคมๆเนาะดูความหนาของไวนิลครับ ก็หนาอยู่เนาะ ว่าหนาอยู่ครับ นี่นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับเมื่อวานไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาต่อกันนะครับ เมื่อวานมืดซะก่อนนะครับมัวแต่ทำนู่นทำนี่นะครับตอนนี้ก็ลงผ้าใบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวใส่น้ำไปสักนิดนึงแล้วก็ล้างผ้าใบครับดูดน้ำออกครับผมแล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำอันนี้ผมว่าจะเติมสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วลั่นระบบน้ำไว้สักพักหนึ่งก็จะลงปลานะครับ นี่นะครับ เมื่อเช้านะครับก็ไม่ได้ทำนะครับตอนนี้โหท้องฟ้า สดใสมาก เมื่อเช้าครับฝนทำท่าจะตกครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยลงปลาแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่านะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็มีพี่ๆเขาเคยแนะนำมาเนาะว่าก่อนที่จะวางปั๊มบนผ้าใบอ่ะให้เอา อ่าโฟมหรืออะไรรองสักหน่อยก็ได้นะครับผมก็จะเอาตัวเนี้ยมาลอง นะครับ นี่นะครับ ถามว่าจะลองทำไมนะครับผมตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่าในขณะที่ปั๊มมันทำงานอ่ะปั๊มมันก็จะมีอาการสั่นอืดแบบนี้นะครับพอมันสั่นแล้วอ่ะ มันสั่นไปเรื่อยๆใช่ไหมตูดปั๊มที่ฐานวางปั๊มมันอาจจะคมก็ได้ใครจะไปรู้ครับเวลามันคมมันอาจจะ สะเทือนนะครับโดนผ้าใบแล้วผ้าใบของเราอาจจะขาดแล้วก็รั่วในที่สุดนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่รั่วที่แท้จริงอาจจะจากปั๊มหรือว่าปลาดูดไปเจอหินแล้วหินมันบาดขาดนะครับแต่สำหรับถ้าเป็นบ่อของพี่หรือเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มันแบบ อยู่แบบไม่มีหินแต่มันรั่วขึ้นมาผมก็ อาจจะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าปั๊มมันสั่นแล้วทำให้ อ่าตัวฐานของปั๊มอ่ะมันไปถูกับผ้าใบนะครับอ่าทำให้ตัวผ้าใบที่ว่าอยู่ติดกับฐานปั๊มลำสั่นอ่ะมันอาจจะขาดหรือรั่วก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเราไปติดตั้งกันก่อนนะครับ อัปเดตอีกครั้งครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ กำลังเดินระบบนะครับ สีเหลือกระป๋องเดียว ก็พยายามจะทำให้เป็นสีดำนะครับ เพื่อที่ให้มันกลมกลืนไปกับบ่อ ไม่ต้องรอให้ตะไคร่มันจับนะครับ นี่ โอเค ไปติดตั้งต่อได้ โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ กำลังรันระบบน้ำอยู่นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วใส่น้ำเต็มปรีเลย นะครับ ตอนนี้กำลังรันระบบน้ำอยู่เนาะ เดี๋ยว ลงปลาได้ยังไง เดี๋ยวเอามาดู อีกทีนึงนะครับผม เอาคลิปนี้เข้าไปก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราลงปลาละ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สามของการเปลี่ยนบ่อผ้าใบละ นะครับ เมื่อคืนอ่าเมื่อวานรันระบบน้ำไว้เรียบร้อยนะครับ เมื่อคืนก็ได้ลงปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เนื่องจาก อ่าทำคนเดียวนะครับ และแสงไฟมันอาจจะไม่พอนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ ลงปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ให้อาหารเขาครับ น่าจะหิวแล้วแหละ สองสามวันแล้วครับ ไม่ได้กินเลย มาละ ครับผม น่าจะสบายตัวขึ้นนะครับ ตอนนี้ความลึกที่หนึ่งเมตรนะครับ นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะใส่น้ำแค่สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลงนะครับ แต่บ่อนี้ก็คือ จากประวัติการเลี้ยงมาไม่เคยมีการโดดจากบ่อนะครับ ก็ ใส่น้ำไปเต็ม stream เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นเลยครับ หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ปล่อยโดยที่แบบไม่มีเอาอะไรคุมไว้เลยนะครับ ก็ไม่โดดครับ ลุ้นอยู่เหมือนกัน เมื่อคืนก็ตื่นมาดู สองสาม รอบว่าเขาจะโดดหรือเปล่า นะครับ กลัวมากเลยนะครับ ขนาดบ่อตอนนี้นะครับ ก็กว้าง หนึ่งเมตร ยาว สอง เมตรนะครับ แล้วก็ลึกอีก หนึ่ง เมตรนะครับ รวมเป็นประมาณ สอง ตันนะครับ สอง ตัน นะครับ อ่า ยังไงคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ลงปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินสายเดินระบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวอีกสักหนึ่งอาทิตย์หรือไม่ก็ อ่าสักหนึ่งเดือนนะครับ จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า อ่าบ่อกลางแจ้งแบบเนี้ยตะไคร่มันจับแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าตะไคร่มันก็น่าจะจับแหละ อาจจะแบบ น้อยหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ผมเปิดหลอด ยู วี ไว้ อ่า ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะปิดหลอด ยู วี ให้ตะไคร่มันจับก่อนหรือเปล่านะครับ นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่องและกดไลค์คลิปให้ด้วยนะครับ อ่า ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมในคลิปหน้าจะมา อ่า อัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปละครับ